บ่อยู่บ้าน สั่งของไว้ของมาส่งให้มื้อนี้จ้ะ นี่ รถหินรถทราย อันช่างกิ่งเพิ่นก็มาเบิ่งให้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อที่จะมาต่อเติมครัว เพิ่นก็มาเคลียร์สถานที่ให้ โตคนพุ้นไปอยู่หนองคายพุ้น พอมาฮอดก็บ่าย 2แล้ว ช่างเพิ่นก็ขนลง เพิ่นก็จัดแจงเคลียร์ทางย่างเอา <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดเอง เคลียร์ทางเองพุ้น แล้วก็ยามนั้นก็ดำเอาลง ดำลง เพิ่นก็เฮ็ด พุ้นน่ะ เบิ่ง แต่ว่าหากอัน เพิ่นก็สิขนของเพิ่นละพุ้น เห็นบ่ อันนี้ก็สิเป็นไม้อัด พวกไม้อัด พวกเหล็กเพิ่นขนลง เพิ่นก็พากันเฮ็ด เจ้าของบ้านบ่อยู่จัดการเลย <laughs> นั่นแหละ ต่อเติมครัวเนาะ นี่ล่ะ เงินสามีโอนมาให้ส่งมา กะมาต่อเติมครัว แล้วกะเฮ็ดแท่งใหม่ เฮ็ดชั้นวางแท่นใหม่ มันนั่นเบิดแล้ว คันเฮ็ดครัวนี่ก็สิสวาดเสวย ก็เป็นตาอยู่อยู่ เพิ่นก็พากันขนลง ช่างเพิ่นมาเพิ่นก็ขนลงเนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดลง ซอยกันคนละไม้ละมือ เพิ่นขนปูนลง เพิ่นก็เอาอิฐลงตะบัดนี้ แต่ว่าหากัน เพิ่นก็เฮ็ดกันเร็วๆเนาะ พากันเฮ็ดเร็วเฮ็ดนั่นนี่ ขนลง ก็บ่ได้เอามาหลายดอก เพราะว่ามันมีอิฐแดงนำอยู่ ให้เพิ่นสั่งอิฐขาวมาบ่หลายก้อน เอามาเผื่อไว้ เพราะว่ามันมีอิฐแดงนำ อิฐแดงก็หลายเติบอยู่ อิฐแดง บ่ฮู้ว่ามันสิพอบ่ เพิ่นพากันขนลงใกล้สิแล้วแล้ว คันบ่พอก็จั่งค่อยสั่งใหม่ จั่งค่อยจะฮู้ว่าจักพอบ่พอ ต่อไปก็สิได้สั่งกระเบื้องอีก สั่งหินสั่งทราย สั่งก้อนอิฐ อันปูน สั่งมาเรียบร้อยแล้ว เหล็ก เหล็กไม้อัด มีเหล็กมีไม้อัด อันนี้ก็เหล็กตะข่าย เหล็กตะข่ายก็ไปซื้ออยู่แมคโครโฮมมาแล้ว นี่ปูน อันนี้ซิงค์ อันนี้บานประตู แต่ว่าอันนี้คือหยังวะ เพิ่นเอามาเฮ็ดหยังวะอันนี้ อันแผ่นนี่ เพิ่นเอามาเฮ็ดหยังวะ บ่ฮู้นำเพิ่น สั่งมาแล้ว ยังแต่ประตูบัดนี้ ยังประตู ยังกระเบื้อง จะทำครัว อันเหล็ก ซี่เหล็ก อันนี้เพิ่นก็สั่งมาแล้ว อันนี้ก็เป็นของจุกจิก ไดน้ำ ไปอัน
เอาอันหนึ่ง
หัวแล้ว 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 หัวแล้ว
เอาอันหนึ่ง
สโนว์มันสิเอาสีนี้แล้ว
วะ
หัวแล้ว หัวแล้ว
เอาอันหนึ่ง
เอ้ย
เขาให้มาครบเด้อผู้ละอัน
มันสิว่าครบจังได๋ มาแอบแปะเอา โอ้แม่ มันผ่า อันนั้นมันคือเปื้อน มาแอบแปะเอาของกันเว้ย
นี่เด้
คนอีหยัง เอาไว้เด้อคันห่มเด้อ <laughs> มาแอบแปะเอาของกันเว้ย เว้ย
เฮียนมีอยู่คันห่ม
เอ้ย มาแอบแปะเอาของกันเด้อ อยากได้ เอาลงแล้ว เออ ได้เลย ได้ ยิ้มเปื่อยๆ ได้กระติก <laughs> ได้กระติกยิ้มเปื่อยๆ
ได้แล้วเด้อ นี่เด้อ ได้แล้ว
ของอันอีหยังก็ประกัน ของประกันรถเขาให้มา <laughs> ยายปุ่น เราได้ เราดีใจแล้ว เราไปแล้วปุ่น <laughs> เดี๋ยวสิยกอันนี้กัน ยก เออ ยกบ่ได้ เดี๋ยวต้องอุ้มเอา อันไดน้ำ นี่ซื้อไดน้ำยี่ห้อนี้ มาฮอดบ้าน เขาเจ้าก็เอาขี้หินเอาหยังมาอันไว้ให้ พวกทราย พวกทราย พวกหิน เนี่ย พวกทราย พวกหินเพิ่นก็มาไว้ให้ พวกเหล็ก ก็สิมีเหล็ก มีไม้อัด มีเหล็ก มีไม้อัด มีอิฐ มีทราย มีหิน เด้ เอามาไว้แล้ว เอ้า อันนี้มันแตกบ่นี่ ฮะ เอา มันแตกบ่ เอ้า มันแตกตัวนี้ คือแตกหลายแท้ เอ้า มันแตก มันคือแตกแล้วพี่น้อง เนี่ย น่ะ อิฐมันแตกแหม นี่แหม อิฐมันแตกแหม น่ะ เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันคือแตก แตกตั้งหนึ่ง สอง แตกสองอันสามอันบ่ อิฐแตกตั้งหลาย อันนี้กองทราย กองหิน หินน้อยๆ หินบ่ได้ใส่หินหลาย ก็เลยมีส่ำนี้ เอ้า มันคือแตก แตกซ้ำ โอ้ย สิเฮ็ดครัว ต่อเติม ต่อเติมครัว เฮ็ดครัว แต่ว่าหากถ้าเบิ่งพุ้นละอีก 3 มื้อ เพิ่นสิเริ่มมาเฮ็ดงานอีก 3 มื้อ 3 มื้อจั่งค่อยสิมาเฮ็ดงาน ก็สิได้ไปซื้อกระเบื้อง ซื้อกระเบื้อง ทันได้จ่าย มีกระเบื้อง แล้วก็มีกระเบื้องประตู ทันได้จ่าย กระเบื้องประตู แล้วก็อิหยังก็ล่ะ ซีแพ็ค ซีแพ็คยังบ่ทันได้จ่าย แล้วก็สิซื้อเสา เสาใส่แท่งอีก สิเฮ็ดแท่งใหม่ ซื้อเสาใส่แท่งอีก ต่อขึ้นให้มันสูงๆ โอ้ มันแตกเบิดแล้ว ลมเย็นดีแท้วะ สิเฮ็ดเป็นไม้ระแนง ไม้ระแนงกาดเอา อิฐแตกไหมแม่ อิฐแตกตั้งสองอันสามอัน
แตกมันก็ซุ่มเขาแถมเหลือ มันแตก
หืม
แตกก็ซุ่มเขาแถมเหลือ
แม่นอยู่บ่ ป๊าด บักฮุ่ง บักฮุ่งไอ้ปุ๋ยแม่ บักฮุ่งไอ้ปุ๋ยมันคือดกแท้พุ้น มะละกอ พุ้นน่ะ เห็นบ่ บักฮุ่ง มะละกอดกดก ของไอ้ปุ๋ยฝั่งทางฮั้ว ดกแฮง ถ้าเบิ่งประมาณอีก 3 วัน 3 วันรอชม แต่ว่าหาก 3 วันนี้คือเพิ่นก็สิมาเฮ็ด ตอนนี้เพิ่นขอลัดคิวไปเฮ็ดของในบ้านอยู่ เขาเจ้ามาขอลัดคิวข่อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดหลังคา มุงหลังคา มุงหลังคาสิเฮ็ดไว้หม่องจอดรถ มุงหลังคาแล้วข่อยก็ให้เขาเจ้าลัดคิวต่อบัดนี้ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังบ่ฟ้าว <laughs> เจ้าของก็บอกว่าบ่เป็นหยังบ่ฟ้าว ให้เขาเจ้าลัดคิวเซยเนี่ย แท่งก็สิได้เฮ็ด แต่ว่าหากเบิ่งเอาไปมาประตูคือสิบ่เฮ็ดดอกประตู โอ้ย ไงขี้ฝุ่น โอ้ย ยามใดสิมาเฮ็ดหนทางแดงให้น้อ พุ้นน่ะเห็นบ่ ไงขี้ฝุ่น นั่นละพี่น้อง ตอนนี้ก็เอาหิน เอาทราย เอาอิฐ เอาปูน เอาอิหยังมาแล้ว เตรียมตัวอีก 3 วัน เพิ่นก็สิมาเฮ็ด ช่างก็สิมาเฮ็ดให้เนาะ นั่นล่ะ ก็โชว์ให้เบิ่งคร่าวๆ ส่ำนี้ล่ะ เล็กๆ น้อยๆ คลิปสั้นๆ พี่น้อง เป็นคลิปบ่ยาวดอก มื้อเช้านี่ก็บ่ได้หดผักให้แม่ซ้ำ โอ้ แล้วก็ซื้อไอ้ปั๊มได ตัวไดสีเหลืองๆ นี่ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่เด้ ตัวนี้มันบ่ดี มันบ่ตัด จักมันเป็นนำอีหยังบุ เลยซื้อแบบใหม่มา ซื้ออันดีกว่านี้ แต่ว่าหากเห็นเขาว่าดี ก็ถ้าเบิ่งว่ามันดีแบบใดเนาะ บ่ฮู้คือกันว่าดีจั่งใด ซื้อมาใหม่ <laughs> มีแต่แนวซื้อๆ ซื้อมาใหม่เบิด อิหยังก็เลย เฮ็ดใหม่เบิด โอเค พี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แหละจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Arissara Channel ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย พ้อกันใหม่จ้า